วันนี้แม่ต้อมจะทำน้ำจิ้มขนมจีบแบบหวานนะเจ้า แล้วก็จะทดลองต้มขนมจีบที่แช่แข็งไว้นะเจ้า เอามาดูกันว่าต้มแล้วจะออกมาเป็นอย่างไรนะเจ้า น้ำจิ้มสูตรนี้แม่ต้อมประยุกต์มาจากสูตรของแม่ซีน้องมดดี้นะเจ้า เอามาปรับนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าแม่ต้อมบ่ชอบรสหวานนะเจ้า ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยเจ้า แล้วก็เกลือป่น อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูนะเจ้า ซีอิ๊วดำหวานฉลากส้ม แล้วก็น้ำเปล่านะเจ้า แม่ต้อมเปลี่ยนหม้อนะเจ้า เพราะว่ามันดำด้วยกันไปหมดเลยนะเจ้า อัตราส่วนผสมต่างๆเนี่ยแม่ต้อมใส่ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะเจ้า ไปดูได้เลย ใช้ไฟกลางในการเคี่ยวนะเจ้า เคี่ยวให้เดือดแล้วก็ให้น้ำจิ้มมันข้นหนืดขึ้นหน่อยหนึ่งนะเจ้า พักน้ำจิ้มไว้ให้เย็นก่อนนะเจ้า ก็เดี๋ยวเราจะซอยพริกใส่นะเจ้า ไข่ที่มากเผ็ดนะเจ้า คือใช้วิธีการปั่นพริกให้ละเอียดไปเลย แต่แม่ต้อมบ่ต้องการให้มันเผ็ดนักนะเจ้า เพราะน้องแฝดจะกินไม่ได้ ก็เลยซอยเอานะเจ้า ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนะเจ้า จะใส่นักใส่น้อยก็ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำนะเจ้า ในถาดนี้แม่ต้อมเอาออกมาจากช่องแช่แข็งนะเจ้า แล้วก็พักไว้สามนาทีให้มันคลายความแข็งนะเจ้า ขนมจีบก็เริ่มนิ่มแล้ว ก็เดี๋ยวแม่ต้อมจะเอาลงไปต้มเลยนะเจ้า ต้มไฟแห้งเหมือนเดิมเจ้า ใช้เวลาสิบนาที นี่นะเจ้า ไฟแห้งน้ำเดือดนะเจ้า สูตรขนมจีบของแม่ต้อมสูตรนี้นะเจ้า มี เอฟ ซี เอาไปแปลงขายแล้วนะ ได้ขายแล้วตัวนะเจ้า เปิ้นส่งรูปมาอวดนะเจ้า ยินดีตัวจัดนักเลยนะเจ้า พอครบสิบนาทีแล้วแม่ต้อมก็จะตักขึ้นมาให้มันสะเด็ดน้ำนะเจ้า คลุกน้ำมันงาหน่อยนะเจ้า ใครบ่ใจ๊น้ำมันงาก็จะใจ๊น้ำมันเจียวกระเทียมก็ได้นะเจ้า ขนมจีบที่ได้ออกมาก็เหมือนกับตอนที่เราห่อแล้วก็ต้มเลยนะเจ้า ก็เหมือนกันเลยเจ้า เนี่ยเหมือนกันเลยนะเจ้า บ่ได้แตกต่างกัน
แข็งโป๊ก แข็งโป๊ก ออกช่องฟรีซมานะเจ้า ก็เดี๋ยวจะลองเอาต้ม
ใส่ผงปรุงรสลงไปนะเจ้า แล้วก็เอาขนมจีบที่มันแข็งๆเนี่ยนะเจ้าลงไปเลย อันนี้แข็งโป๊กเลยนะเจ้า ต้มไฟแห้งแล้วก็ใช้เวลาต้มสิบนาทีเหมือนเดิมนะเจ้า ครบสิบนาทีแล้วแม่ต้อมก็ตักออกนะเจ้า ได้เหมือนกันเลยนะเจ้า สรุปว่าห่อแล้วก็เอาไปแช่แข็งไว้ก่อน แล้วก็ค่อยเอามาต้มทีหลังได้นะเจ้า ได้เลย เวลาจะกินนะเจ้าแม่ต้อมก็จะเอาน้ำจิ้มหวานมาผสมรวมกับซอสเปรี้ยวจิ๊กโฉนะเจ้า เพราะว่าเวลาเราไปสั่งซื้อจากร้านขนมจีบหรือว่ารถแป้มๆนะเจ้า เปิ้นก็จะถามเราว่าเอาซอสหวานก็ว่าซอสเปรี้ยวให้มันก็เจ้า แม่ต้อมก็จะสั่งซอสรวมนะเจ้า เอารวมกันเลย นี่เจ้า เอาไปทำขายกันได้เลยนะเจ้า สูตรนี้มีคนการันตีแล้วนะเจ้าว่าลำแล้วก็ขายได้แต่นะเจ้า หั่นแล้วก็บ่ต้องกึดนักเจ้า เอาไปทำเลยเจ้า ลงมือทำทันที ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องปลูกปรุงกินกับแม่ต้อมโตย แล้วปะกันใหม่คลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า